สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาให้ข้อมูลนะครับ ประจำรายการในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับที่สนามเทิดไทซิตี้นะครับก็เป็นคู่เอกประจำรายการเลยนะครับก็ปอนันทนิตนะครับพบกับ PSC Farm สังกัดซุปเปอร์เจียงนะครับก็ชิงเงินรางวัลกันถึง 4,400,000 บาทกำหนดชนกัน 5 ยกนะครับไก่คู่นี้ก็เป็นไก่พม่าชนพม่านะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้านปอนันทนิตนะครับไก่ชื่อเจ้าแดงแซดไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เสียโป้งปอนันทนิตนะครับนำเข้ามาด้วยค่าตัวหลักแสนนะครับเขาไม่ขอบอกราคาจริงๆนะครับสายพ่อเป็นของปอวุฒฟาร์มนะครับสายแม่เป็นกูเซมฟาร์มนะครับเจ้าแดงแซดเนี่ยก็เป็นไก่ลูกหนุ่มนะครับสถิติ1ไฟนะครับ อยู่กับเจ้าของเดิมนะครับคือพอชนะปั๊บเสียโป้งเขาก็ตามไปซื้อมาเลยนะครับได้ตัวมาก็เลี้ยง ชนแพงในไฟนี้เลยนะครับสไตล์การชนเจ้าแดงแซดก็เป็นไก่หน้าหงอนหน้าคางแข้งดีแข้งลึกอาวุธหนักนะครับเป็นไก่เดินได้ถอยได้นะครับบ้าตีนะครับเป็นไก่ fighter นะครับแล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้าน PSC Farm สังกัดซุปเปอร์เจียงนะครับไก่ชื่อเจ้าก็อดซิลล่าไก่ตัวนี้นะครับเป็นไก่ที่น้าอ้วนซุปเปอร์เจียงนะครับนำเข้ามาด้วยค่าตัว 190,000 บาทเพราะน้าอ้วนไปเห็นชนนะครับไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ลูกแซมนะครับส่วนเรื่องสายพันธุ์น้าอ้วนเขาไม่ได้ถามครับคือเห็นแล้วชอบก็เลยขอซื้อเข้ามาอยู่กับเจ้าของเดิมชนะมา2ไฟนะครับเงินแสนทั้ง2ไฟนะครับล่าสุดก็ 110,000 บาทนะครับชนะที่สนามสอดีวัฒนะ มานะครับชนะในยกที่5มาก็ตีราคาขาดตั้งแต่ยก1ยก2นะครับไปชนะยกที่5มาสไตล์การชนเจ้าก็อดซิลล่านะครับก็เป็นไก่หน้าหงอนหน้าคางแข้งดีตีแม่นนะครับมีแข้งหน้านำป่าปลายนะครับก็ตีแม่นร้อยนะครับเบอร์แข้งร้อยเลยนะครับอันนี้ก็ข้อมูลคร่าวๆของคู่เอกประจำรายการนะครับ ก็มาฟังรองคู่เอกอีกสักหนึ่งคู่นะครับก็เป็นการพบกันระหว่าง กกนิษฐานะครับพบกับน้องโปรดนะครับชิงเงินรางวัลกันถึง 1,100,000 บาทนะครับกำหนดชนกัน6 ยกนะครับไก่คู่นี้ก็เป็นไก่พม่าชนพม่านะครับก็มาฟังข้อมูลทางด้านกกนิษฐานะครับไก่ชื่อเจ้าวันเกิดไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่เขานำเข้ามาจากปอวุฒฟาร์มนะครับตั้งแต่ตอนเป็นหนุ่มนะครับด้วยค่าตัว 25,000 บาทนะครับ ไก่ตัวนี้ก็เป็นไก่ลูกถ่ายนะครับสถิติตอนหนุ่ม1ไฟนะครับชนะที่สนามดีๆนาชัยนะครับชนะปั๊บก็หลุดถ่ายนะครับพอถ่ายเต็มเลี้ยงดีซ้อมดีซ้อมแข็งแต่ในซุ้มนะครับแล้วก็ออกมาติดมาจำชนในไฟนี้เลย สำหรับสไตล์การชนเจ้าวันเกิดก็เป็นไก่หน้าหงอนหน้าคางแข้งดีนะครับเป็นไก่เบอร์แข้งนะครับสไตล์ปอวุฒฟาร์มเลย แล้วก็มาฟังข้อมูลทางด้านน้องโปรดนะครับไก่ชื่อเจ้าเทานะครับไก่ตัวนี้เป็นไก่ที่ทีมงานน้องโปรดนำเข้ามาด้วยค่าตัว 50,000 บาท นำเข้ามาจากชมรมนะครับเรื่องสายพันธุ์ ทางเขาไม่ได้ถามนะครับเป็นไก่ชาวบ้านคือว่าเห็นชอบนะครับก็เลยนำเข้ามา ก็ไก่ตัวนี้นะครับเจ้าเทาเนี่ยก็เป็นไก่ลูกถ่ายนะครับตอนหนุ่มชนะมา5เที่ยวนะครับถ่ายเต็มก็เสมอมา4ยกนะครับแล้วเขาก็เลี้ยงต่อเนื่องออกมาติดมัดจำชนในไฟนี้เลยสำหรับสไตล์การชนเจ้าเทาก็เป็นไก่หน้างอนนะครับยืนตียืนเตะนะครับแข้งดีแข้งลึกนะครับอันนี้ก็ข้อมูลคร่าวนะครับ ของสนามเทิดไทซิตี้นะครับในวันเสาร์ที่ 16 สิงหาคมนี้นะครับก็ฝากติดตามไว้ด้วยถ้าหากผิดพลาดประการใดก็ขออภัยไว้ด้วยนะครับสวัสดีครับ